สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับเป็นแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาฉบับวันพุธที่ 28 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ให้ชื่อว่าทักษิณชินวัตรกับการสร้างภาพลวงตา ในสังคมไทย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ มีคำถามว่าทักษิณชินวัตรเนี่ย มีความน่าเชื่อถือทางการเมือง มากน้อยขนาดไหน และก็มีคำถามอีกว่าทักษิณชินวัตรมีความซื่อสัตย์สุจริตจริงหรือเปล่า แล้วก็ยังมีคำถามต่อไปอีกนะครับว่าหลายคน ยังจำคำว่าทุจริตเชิงนโยบาย ในสมัยที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีได้ดีใช่หรือไม่ คนที่ติดตามความเป็นมาของทักษิณตั้งแต่อดีต ในสมัยที่เริ่มเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยจนกระทั่งกระโดดเข้าสู่วงการการเมืองจนได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ประกาศว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรียาวนาน 20 ปีแต่สุดท้าย ก็ต้องหมดอำนาจรัฐเพราะว่าถูกกระทำรัฐประหาร ต้องยอมรับนะครับว่าคนที่ติดตามพฤติกรรมของทักษิณอย่างใกล้ชิดเนี่ย จะพบว่าทักษิณก็คือนักธุรกิจการเมือง ที่ใช้ภาพลวงตาว่าประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจแล้วต้องการจะเข้ามาช่วยเหลือบ้านเมือง ใช้คำโฆษณาชวนเชื่อที่บอกว่าผมรวยแล้วผมไม่โกง ซึ่งต้องบอกว่าไม่เคยมีใครรับรองว่าคนรวยแล้วจะไม่โกงนะครับเพราะฉะนั้นการอ้างว่ารวยแล้วไม่โกงเนี่ยมันคือการโฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งมันก็น่าสมเพชประเทศไทยที่ดันมีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยหลงเชื่ออย่างงมงายว่าคนรวยแล้วไม่โกง ความร่ำรวยของทักษิณเนี่ยนะครับมาจากการใช้อำนาจรัฐเพื่อเป็นฐานและก็เป็นเครื่องมือ โดยสร้างความร่ำรวยได้มากถึง 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐและนอกจากนั้นเนี่ยทักษิณยังมีโครงข่ายอำนาจทักษิณโดยอาศัยฐานจากรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2540 ซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทของประเทศที่ให้อำนาจกับฝ่ายบริหารอย่างสูงส่งมากที่สุด ผสมกับประชาชนที่ตื่นเต้นและก็ตื่นตัวมากกับการเมืองที่ทักษิณมองว่าเป็นการเมืองยุคใหม่ ที่มีนักธุรกิจซึ่งเน้นการโฆษณาชวนเชื่อ ว่าประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วประกอบกับประชาชนเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมซ้ำๆสุดๆของนักการเมืองก่อนยุค 2544 เมื่อภาพลวงตาได้เข้ามาครอบงำความเชื่อของคนไทย ทักษิณจึงได้ก้าวเข้าสู่เวทีอำนาจรัฐอย่างสะดวกแล้วก็ใช้อำนาจรัฐนั้นแสวงหาผลประโยชน์และความมั่งคั่งให้กับตัวเองตลอดมา ทักษิณมีประสบการณ์ทางการเมืองน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับนักการเมืองที่ประชาชนรู้สึกรังเกียจและก็ขยะแขยง แต่ด้วยความที่ทักษิณเนี่ยยังไม่มีแผลทางการเมือง เพราะไม่เคยอยู่ในวงการทางการเมือง เลยทำให้ภาพลวงตาเนี่ยถูกขยายใหญ่และก็กว้างขึ้นแล้วลวงล่อให้คนที่รู้ไม่ทันทักษิณลงเลือกพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตร อย่าลืมนะครับว่าทักษิณเนี่ยก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่ประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยน้อยมากนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแค่100 วันเศษเท่านั้นเองในสมัยของรัฐบาลชวนหลีกภัย ซึ่งต้องนับว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่มีพฤติกรรมนักการทูตที่สุดแสนจะพิสดาร แล้วก็กระโจนไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมแค่เพียงระยะเวลาสั้นๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมาในช่วงประมาณกลางปี 2541 ทักษิณเน้นการโฆษณาชวนเชื่อตลอดเวลา อย่างเช่นอ้างว่ารวยแล้วไม่โกง อย่างเช่นอ้างว่าใช้หนี้ IMF ไปแล้ว แต่ว่าคนที่เขารู้ทันเล่ห์กลของทักษิณดีเนี่ยต่างก็รู้ชัดแหละครับว่าทั้งหมดที่ทักษิณพูดเนี่ยมันคือการโฆษณาชวนเชื่อ กลอุบายทางการเมืองที่ทักษิณใช้คือการดึงเอากลุ่มอำนาจเศรษฐกิจรายสำคัญของไทยเข้าไปไว้ในแวดวงของทักษิณ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มใหญ่ และก็กลุ่มการเมืองที่มีเงินทุนหนาเนี่ยเข้าไปรวมกลุ่มกันในฐานะผู้สนับสนุนพรรคไทยรักไทย แล้วก็ยังพบอีกว่ามีนักธุรกิจใหญ่หันไปสวามิภักดิ์ต่อทักษิณแทนที่จะยอมจำนนต่อกลุ่มอำนาจเก่าและกลุ่มขุนทหารระดับบิ๊กและข้าราชการพลเรือนระดับสูง ย้อนกลับไปดูคำพูดของทักษิณในวันที่พูดเอาไว้ในการประชุมใหญ่พรรคไทยรักไทยเมื่อปี 2543 ซึ่งเป็นช่วงก่อนการเลือกตั้งไม่นานนะครับวันนั้นทักษิณบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมขออนุญาตลูกเมีย ผมขอใช้เงินครอบครัว มาทำงานการเมือง และผมจะใช้เงินของเขาเพื่อทำลายชื่อเสียงของเขานะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวความมีฐานะของผมเลยครับ ติดตามผลดีกว่าว่าผมโกหกไหมพฤติกรรมผมเป็นอย่างไร นี่เป็นคำพูดของทักษิณนะครับแล้วก็มีคำพูดของทักษิณในการประชุมพรรคไทยรักไทยเมื่อเดือนเมษายนปี 2544 ทักษิณบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมได้รับมาจากแผ่นดินนี้มากพอแล้วนะครับ อีก50ปีต่อจากนี้ไปถ้าอยู่ถึง100ปีผมจะขอทุ่มเทกายใจสมองและก็พลังทั้งหมด ให้กับชาติเพราะฉะนั้นผมเต็มใจที่จะใช้เงินที่หามาได้จากส่วนตัว เพื่อทำพรรคการเมืองพรรคหนึ่งให้เป็นพรรคที่ประชาชนหวังได้ ก่อนการปฏิรูปการเมืองจะมารับช่วงอย่างสมบูรณ์ผมพร้อมและก็เต็มใจ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนที่ใช้ความมั่งคั่งส่วนตัวโดยไม่เบียดบังครอบครัวมาช่วยกันทำพรรคนี้ ให้เป็นพรรคที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน นี่เป็นคำพูดของทักษิณอีกวาระหนึ่ง เมื่อคนรู้ทันทักษิณได้ฟังวาทกรรมการเมืองจากทักษิณเนี่ยก็รู้โดยพลันเลยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ คำโฆษณาชวนเชื่ออย่างชัดเจนขอย้ำนะครับ ย้ำว่ารวยแล้วไม่โกงเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การยกตนอวดตนเท่านั้นแหละครับ ส่วนการอ้างว่าพรรคการเมืองของทักษิณไม่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ วิญญูชนทั่วไปเนี่ยได้รับรู้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าพรรคการเมืองของทักษิณทุจริตหรือว่าซื่อสัตย์กันแน่ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ ทุกคนที่ติดตามการเมืองไทยย่อมจะรู้ดีด้วยว่าทักษิณยึดมั่นในหลักกฎหมาย หลักผลประโยชน์ส่วนรวมหรือใช้อำนาจรัฐเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนกันแน่นะครับ